สวัสดีครับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็นำเสนอเรื่องราวการเดินทางนะครับคมนาคมทั้งหลาย นี่อยู่ที่สถานีรถไฟมักกะสันนะครับตรงนี้มีนิทรรศการนี่ครับ รถไฟความเร็วสูงแห่งประเทศจีนนะฮะ จัดโดยองค์การรถไฟแห่งประเทศจีนนะฮะ ไฟความเร็วสูงหรือที่ย่อ CRH ของ จีนนะฮะ แล้วก็นี่ครับเป็นป้ายนิทรรศการ น่าสนใจมากนะครับ มี หุ่นจำลองนะครับ นี่ครับเป็นรางรถไฟจำลอง พร้อมตัว โอ้นี่ครับห้องคนขับนะฮะ เป็นงานโมเดลละเอียดมากครับมี ที่ปัดน้ำฝนด้วยตรงนี้ฮะ นี่ครับ ส่องเข้าไปข้างใน นี่มีที่นั่งนะฮะนี่คงเป็นชั้นหนึ่ง นะครับ ครับ โอ้งานโมเดลละเอียดนะครับมี ห้องข้างใน นี่เป็น ตัวที่เกาะกับสายไฟฟ้าด้านบนนะครับให้พลังงาน กับตัวรถไฟ ครับนี่มีที่นั่ง โอ้โมเดลละเอียดมากครับ ผมก็เคยไปนั่งมาแล้วหนหนึ่งนะครับที่ จากเมืองฉางชาไปอู่ฮั่นนะฮะฉางชาหูหนานไปอู่ฮั่น ครับนี่เป็นโมเดล ใหญ่มากนะครับเนี่ยเป็นโมเดลขนาดใหญ่มาก ครับรถไฟความเร็วสูง